มีอัยการท่านหนึ่งเป็นถึงรองอธิบดีอัยการแผนกคดีอาญา โพสต์ข้อความมาหาผมอยากให้ผมเนี่ยนะฮะ ตอบข้อซักถามว่าทำไมไม่ฟ้องเอง ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะครับฟังผมให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดี ที่เล็กๆคดีฉ้อโกงธรรมดาคดีลักวิ่งชิงปล้นเลยนะฮะอย่างเงี้ยคดีลักทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่คดีนี้เนี่ยเป็นคดีฆาตกรรม หน่วยงานทางนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชเนี่ยถือว่าสำคัญมาก กระบวนการที่จะฟ้องร้องคดีนี้นะฮะ ผมเป็นทนายมาสามสิบเอ็ดปีนะครับไม่เคยเห็นทนายความคนไหนเลยครับที่ฟ้องเอง การที่คุณเนี่ยเป็นถึงอัยการนะครับรองอัยการเนี่ย มาร้องแรกแหกกระเชอโพสต์ในลักษณะเหน็บแนมผมเนี่ย แสดงว่าคุณไม่อยากทำงานแล้วเหรอ ตำรวจมีไว้ทำไมครับพนักงานอัยการมีไว้ทำไม ทำไมคุณผลักไสไล่ส่ง ให้ผมเนี่ยไปฟ้องเองคุณรู้ไหมครับว่าการฟ้องเองเนี่ยมันมีปัญหายังไง วัตถุพยาน พยานเอกสาร และแม้แต่พยานบุคคลลำบากมากครับ อย่างเช่นถ้าผมไปฟ้องเองเนี่ยเกิด พยานไม่มาเนี่ยจะทำยังไงครับผมไปบังคับเขาไม่ได้ คำให้การชั้นสอบสวนก็ไม่มี เมื่อคำให้การชั้นสอบสวนไม่มีเนี่ย ศาลลงโทษไม่ได้นะครับมีแต่คำให้การลอยๆและการไปฟ้องเองเนี่ยตำรวจก็นั่งสบายดีครับ ไม่ต้องมานั่งทำงาน คุณเป็นอัยการเป็นพี่เบิ้มและที่สำคัญนะครับคดีนี้ ขึ้นต่ออัยการคนนี้ด้วยนะครับ แล้วเนี่ยผมจะไปเรียกร้องเนี่ยต่ออัยการเนี่ย จะไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมได้ยังไงคุณเป็นถึงพี่เบิ้มของพนักงานอัยการของพนักงานสอบสวนคุณมาออกตัวว่าเออไม่ใช่ ไม่ใช่การเอ่อ ไก่ตองไว้ก่อนคุณมาออกตัวทำไมมันหน้าที่ของคุณเหรอ ยังไม่ถึงเวลาครับคุณเป็นพนักงานอัยการเนี่ยคุณอยู่เฉยๆดีกว่า แล้วมาโพสต์เหน็บแนมผมว่าให้เอาทนายสงกรานต์มาด้วยสงกรานต์มาเกี่ยวอะไรกับผมครับผมยังไม่รู้จักทนายสงกรานต์เลยแค่รับปริญญาโทด้วยกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับผมอยาก ฝากบอกพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับไปบอกอัยการท่านนี้ด้วย เป็นถึงรองอธิบดีอัยการแผนกคดีอาญาด้วยแล้วคุณจะต้องรับสำนวนคดีนี้ด้วย เวลาผมยื่นอัยการสูงสุดนะครับผมจะคอมเอ่อเป็นหมายเหตุไว้เลยว่าอย่าให้อัยการท่านนี้เนี่ยเข้ามารับสำนวน อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทั้งประเทศนะครับเข้าใจว่า ผมเป็นผู้เสียหาย ครอบครัวเป็นผู้เสียหาย แล้วคุณมาผลักไสไล่ส่งผมให้ไปฟ้องเองเนี่ย คุณเป็นพนักงานอัยการเป็นคนงานของรัฐ เป็นพี่เบิ้มของพนักงานสอบสวน คุณทำอย่างนี้ เหมาะแล้วเหรอครับ อย่านะครับ อย่าอย่าทำอย่างนี้อีก คุณเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยคุณต้องให้ความเป็นธรรมแล้วคุณมาบอกว่า คดีนี้เนี่ยไปกดดันศาลกดดันยังไง ศาลยังไม่รู้เราเป็นใครเลย ยังไม่รู้ว่าพวกศาลคนไหนยังไม่ถึงศาลเลยออกมาพูดได้ไง เหน็บแนมเป็นคนใหญ่คนโตออกมาพูดเหน็บแนมผม นะครับผมไม่ตอบโพสต์หรอกครับแต่ผมอยากจะแถลงต่อสื่อมวลชนให้สื่อมวลชนออกไปด้วยครับให้มันรู้ไปเลยว่าคุณเป็นอัยการเนี่ยเข้าข้างตำรวจเหมือนกันเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นลูกตำรวจไงครับ ตำรวจแล้วไงอ่ะลูกตำรวจแล้วไง
รู้ตำรวจแล้วไง รู้ตำรวจแล้วไงครับ
อ่านะครับฝากบอกสื่อมวลชนและประชาชนทั่วประเทศด้วยนะครับว่าการกระทำของรองเนี่ยไม่ถูกต้องครับผิดกระบวนการยุติธรรม